ไม่ต้องพูดอีก เลิกประชุม
ฮองไทเฮา อย่าต้องทรงเปื้อนพระหัตถ์เลยพระเจ้าข้า
พวกเจ้า ร่วมเป็นข้าเก่าในรัชกาลก่อนพระเจ้าเลนเต้น่ะทรงโปรดปรานชุบเลี้ยงพวกเจ้าแต่บัดนี้กลับบื้อใบ้กันไปหมดเลย
ฮองไทเฮา
เจ็บใจนะ
นี่พระศพก็ยังอุ่นๆอยู่เลยพวกมันไม่กล้าอวดดีต่อพระนางหรอกพะยะค่ะ
นั่นสิพระเจ้าข้า ทรงเป็นพระอัยกา ส่วนโฮฮองเฮา แม้ลูกนางจะได้เป็นฮ่องเต้ นางก็ยังต้องเคารพฮองไทเฮา และอีกอย่างแม้จะเปลี่ยนแผ่นดินแล้วแต่พระสวนีฮองไทเฮาอย่าว่าแต่ขุนนางทั้งหลายเลยพระเจ้าข้า แม้แต่โฮจินและโฮฮองเฮาก็ไม่กล้าที่จะขัดขืนหรอกพระเจ้าข้า
นั่นสิก็ บัดนี้ทรงเป็นถึงฮองไทเฮาแล้ว
ไอ้เจ้าโฮจินเนี่ยจึงสถาปนาฮ่องเต้ก่อนหน้าเราไปก้าวเดียว ทำไมพระนางไม่ใช้แผนต่างคนต่างทำบ้างล่ะพระเจ้าค่ะ
ต่างคนต่างทำยังไง
โฮฮองเฮามีราชบุตรเปียน พระนางก็มีราชบุตรเหียบเช่นกัน โฮฮองเฮาก็มีโฮจินพี่ชาย พระนางก็ใช่ว่าจะไร้ซึ่งพระญาติ กระหม่อมว่าอย่าทรงชักช้าเลยพระเจ้าค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทรงมีพระสวนีต่อหน้าขุนนางตั้งราชบุตรเหียบเป็นตันลิวอ๋องแล้วก็ตั้งน้องชายของพระองค์ให้เป็นแม่ทัพอำนาจทั้งหลายก็จะได้แบ่งกันนะพระเจ้าค่ะ
ดี ข้าจะคอยว่าราชการหลังม่านเอง
ท่านแม่ทัพ
ทำไมถึงหน้าตื่นมาเชียว
ออกขุนนางเช้านี้ท่านไม่ได้เข้าร่วม แล้วอยู่ๆฮองไทเฮาก็เสด็จออก แล้วทรงตั้งหองจูเหียเป็นตันลิวอ๋อง ทั้งยังให้ตังตงเป็นผู้บัญชาการทหารแถมคืนตำแหน่งบริหารให้กับ10 ขันทีอีกด้วย